อ่ะโอ้อย่างนี้เอาแค่บาทเดียวก็พอกิ่งหนึ่งเนี่ย
เมาเมา
มันเร็ว อันเนี้ยอันเนี้ยบางทีอันนี้มันยังไม่ไม่ไม่ต้องนานมันก็หักอ่ะถ้ามันถ้ามันเล็กๆอ่ะ
เนี่ย เอออันนี้ถ้ามันกรอบๆดีๆนะ
ใช่
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เรามาอยู่สวนลุงสำราญ มาดูแปลงขยายพันธุ์ไผ่ซางหม่น แปลงใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็คือมาช่วงของอาวันที่ที่เรามาถ่ายคลิป 19 นะ 19 มีนานะครับ ก็มาดูว่า 19 หรือ 18 19 เนาะวันนี้เรามาดูว่าเขากำลังเปิดแปลงใหม่ อันนี้ก็ได้ผลบ้างแล้ว ทดลองไปเล็กน้อย ได้สักพันสองพันได้ไหมแปลงนี้
ได้สองพันปักกิ่งได้
อ่าทีนี้อยากจะรู้ว่าขั้นตอนวันนี้เนี่ยเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้คงไม่มีตอนมั้งเพราะว่ามันแห้งเนาะ
ตอนวันนี้แห้ง ตอนนี้แห้งตอนไม่ได้
แห้งตอนไม่ได้ ทีนี้เราจะต้องมาดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ว่าเขาเก็บกันยังไง แล้วก็จะถามเรื่องอื่น ๆว่าอ่าสองคนเนี่ยนี่ส่วนใหญ่ไม่มีลูกน้องเนาะ
ไม่มี
ไม่มีลูกน้อง
มีมีหนึ่งคน
อ่าคนโน้นคนเป็นเป็นเป็นหัวหน้าอ๋อคนนั้นเป็นหัวหน้า
เอ่อมีคนละคน
คนนี้เป็นลูกน้อง
ใช่บางที่
แต่ต้องคนนี้เป็นลูกน้อง คนนั้นเป็นหัวหน้า
ใช่
สลับกัน แหมงง คนฟังคลิปตัวโอ้โหตาลุงคนนี้มุกอะไรของแกวะ อ่ะก็แสดงว่ามีมึงกับกูสองคนเท่านั้นที่ทำวันนี้นะ ทีนี้อยากรู้ว่า ถ้าแปลงนี้ แปลงนี้อ่ะใครจะเป็นคนตอบ ถ้าตั้งใจเลย แล้วทำได้พื้นๆไม่ใช่วันนี้เก่งพรุ่งนี้กูตายแล้วเหนื่อยตาย วันหนึ่งนะสองคนเอาเรื่องการตอน เอาการตอนก่อนนะ ได้เท่าไหร่
สามร้อยสามร้อยสามร้อยน่าจะได้
สามร้อยได้เกินไหม นะสามร้อยนี่ได้นะ
ได้ได้ได้คิดว่าได้เพราะว่าเราเราไม่เราไม่ต้องเอาบันไดพาดไง
ทุกวันทุกวันเนี่ยสบายสบายๆ อ๋อ แปลงนี้เราจะเอาแค่นี้
เราแค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ้างั้นผมจะเจาะลึกว่าเขาทำแค่ แค่นี้ถึงเหมาะสมใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดประมาณแปดแต่ว่ามันมีฝ่อบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เต็มที่นะ ประมาณแปดแปดแปดข้อประมาณด้ำจอบเนี่ยเขาเอาแล้วนะ แล้วก็ดูที่กิ่งสมบูรณ์เลย อันนี้ติดแล้วนะ ติดแล้ว อันนี้ทำไว้นานอย่างตั้งแต่สามเดือนที่แล้วได้ไหมนี่
ได้
มันแห้งแล้วอะนะเพราะว่ามันผ่านแล้ง
อ่าถุง
มันผ่านแล้ง
ถุงถุงเปื่อยแล้วอ่ะ
เออ มันผ่านแล้ง ผ่านแล้ง ทีนี้ ทีนี้เมื่อกี้ฟังอ่ะลุงพยายามจะจำว่าเขาทำประสิทธิภาพต่อวันการตอนเขานี่นะประมาณสองคนสองเท่าตายายเนี่ยนะเอ้ยคนหนุ่มสาวคนหนุ่มสาวแม่เขาพูดอ่ะเป็นตายายบางคนไม่ชอบนะโกรธนะ
เองเนี่ยมันก็ออกให้
อ่ะเขาทำวันละสามร้อยตุ้ม
ไม้
สามร้อยกิ่ง ทีนี้เวลาสามร้อยการตอนนะ เคยเช็คไหมวันหนึ่งสมมติเราเร่งละตอกนะสองคนนี่เขาตอกกันวันละเท่าไหร่ ตอกตอนตอกเอามา ตัดแต่งเพื่อจะมัดอะไรเนี่ย วันหนึ่งได้ไหมสามร้อยเนี่ย
กว่า
อ๋อเร็วกว่าเหรอ
เร็วกว่า
เวลาตัดเนี่ยนะ
อ่า
เวลาตัดเร็ว
อ้าวไม่รู้ไม่รู้ถามเขานี่ก่อนแต่เดี๋ยวค่อยจะตัดให้ดูแต่ที่ผมขอถามก่อน
วัน หกร้อยเจ็ดร้อยได้
หกร้อยเจ็ดร้อยก็ได้ แต่แต่ที่ว่าที่เขาเนี่ยที่เนี่ยเราต้องเอาหุมเอาถุงมาหุ้มให้มันอีกทีนึงกลัวมันรูดหมดอะ
อ๋อ เพราะว่าถุงมันเปื่อย
ถุงมันเปื่อย
อุ้ยไม่เป็นไรอ้าวทีนี้
ไม่ สงสารหลักนะ
ถุงมันเปื่อยแล้วมันรูดหมดอ่ะ
เออ อ่าโอเค ทีนี้ทีนี้ทำอย่างไร เพราะบางที่เขาสอนกันนะเอาซิวก็มีบางคนเอามีดที่นี่ทำอย่างไรอ่ะช่วยทำให้ดูหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่นี่
ใช้ยังไง
ใช้ขวาน
อ๋อใช้ขวานน้อย ขวานนี่คือขวานไวกิ้ง แต่เป็นขวานไวกิ้งน้อย อันนี้จริงขวานไวกิ้งนะไม่ใช่ผมเป็นคนมุกอะไรนะนี่เขาเรียกขวานไวกิ้ง
ทีแรกทีแรกมันก็หนาเต็มมาทีแรกมันก็เต็มขึ้นมานี่แหละ
เหรอ
อ่าผมผมก็ตัดเอง
แอบตัดเอง ทำเอง
อุ้ยเก่งจังเลยเป็นขวานไวกิ้งเอ้าทีนี้ก็ทำยังไงมาดูหน่อยมาดูหน่อย เราขอเขาเรียกว่าแอบพักรักจำครูอ้าวเวลาเขาตอกครับก็ทำยังไงครับ วันหนึ่งหกเจ็ดร้อยนะสองคนเนี่ยนะเข้ามัดด้วยนะอ่าดูดูเดี๋ยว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 อ้าวอ้าวโอ้อย่างนี้เอาแค่บาทเดียวก็พอกิ่งหนึ่งเนี่ย
อ่ามัดอะ
เมาเมา
มันเร็ว อันเนี้ยอันเนี้ยบางทีอันนี้มันยังไม่ไม่ไม่ต้องนานมันก็หักอ่ะถ้ามันถ้ามันเล็กๆอ่ะ
ไม่ เออไอ้ถ้ามันกรอบๆดีๆนะ
ใช่
ไอ้หนูเล็ก ดูเด้อ
เมื่อวาน
นี่ นี่
เมื่อวานตั้งแต่สิบโมงจนถึงสองโมงอ่ะ ได้ไปสี่สี่ร้อยห้าสิบมั้ง
แต่ว่ามัดเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย ยกกระบาล
มัดเสร็จด้วยแล้วต้องเอาถุงมาห่อมันอีกอ่ะ
โอ้อย่างนั้นถ้าเกิดไม่ต้องห่อนี่ก็น่าจะเกินหกร้อยอ่ะ
ได้
อ่า อันนี้มันละเอียดเกินไป อ่า นี่ทำอย่างนี้นะอ่าไอ้สักสองอันนั่นน่ะนี่นี่อ้อก็ทำแบบนี้ อ่าดูอีกทีนึง นี่ได้ไปแล้วสองเมื่อกี้มองไม่ทัน อ่าเฉาะพัว นี่ อีกทีนึง
แล้วอันนี้ก็ อันนี้บางทีมันก็โหมันก็หักแล้วเนี่ย
โอ้ง่ายเลย โอ้โห อ้วนบึก นี่ทำไมเขาถึงได้อ้วนบึกอย่างนี้เพราะอะไร เราตัดยอดอ่อนใช่ไหม
ตัดยอดอ่อน ยอดที่ว่าได้ระยะเราตัดเลย
ตอนอ่อน ไม่รอว่าตัดตอนแก่ๆนะ
ไม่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 
ยอดกินได้อ่ะ
ตัดแล้วยอดกินได้อะ
อ๋อตัดตอนยอดอ่อน
ตัดยอดกินได้อ่ะ
นี่เขาจะใช้ มันจะใช้เลยก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีประเภทที่กิ่งเล็กมั่งกิ่งใหญ่บ้างนะ นี่เขาอีกกี่ข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโดยประมาณ อ่าเหมือนเดิมครับ ทีนี้ตัดประมาณแปดข้อ อ่านี่ครับของการทำทีนี้ทีนี้ถามก่อนให้คนเจ้าของพูดเองว่า จริง ๆ เป้าหมายแปลงนี้ทั้งแปลงเนี่ยปลูกไว้เท่าไหร่นะวันก่อนถามว่าพันกว่าใช่ไหม
พันเจ็ด
พันเจ็ดนะอ่ะถามเลย เป้าหมายถ้าเราปีเนี้ย คิดว่าพันเจ็ดนะนึกในใจก่อนเขาเรียกดีดลูกคิดรางแก้ว หรือวาดวิมานในอากาศ ได้เท่าไหร่ครับ วาดวิมานก่อน
ปีปีหน้านะ
ปีนี้ดิตรงปลายปลายปีสิเพราะเราทำปีนี้ใช่ไหมนี่มันเพิ่งเริ่ม จะครบปีนู่นแหละอาจจะตุลาไปจนถึงเอ่อธันวา วาดวิมานก่อน ฝันก่อน ได้เท่าไหร่ก็ไม่ว่าหรอกแต่ให้รู้ เดี๋ยวเราจะตามกัน
สัก สักหมื่นได้ไหม
ก็เอาเอามือนึงอะประมาณมือนึงอะ
เออเอาหมื่นเดียว
หมื่นเดียวโอ้โหคนนี้ไม่ค่อยหยอกแบบเขาไม่เวอร์เหมือนเราเลยว่ะ
เอาหมื่นเดียวพ
หมื่นเดียวเอง
แต่ทำแต่ทำก็ทำเต็มที่นะ
อ่านี่
ทำเต็มที่นะ
แต่กะไว้หมื่นเดียว
แต่ผมว่าเกิน
เนี่ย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 มันจะตายแบบนี้เลยเนี่ยโหตอนไม่ดูรากเต็มเลยเนี่ย
อ่า อ๋อถ้ามันอ่อนเกิน
มันอ่อนไงต้นมันอ่อนแล้วมันแรง
มันอ่อนเกินนี่นี่อันนี้ปัญหาเหมือนกันคือน้ำเลี้ยงไม่สมบูรณ์และแต่ก่อนยังไม่มีน้ำ
ดูเนี่ยราก รากเต็มเลย
ใช่ใช่
ยังไม่มีระบบน้ำมันแรงดูดิ
แรง
ก็นั่นไง
เออไม่ราก
มันมีรากไงแล้วมีรากอากาศพอมีรากอากาศปุ๊บแต่นี่ว่าตอนที่เราจะตัดอะมันยังตัดไม่ได้อ่อนอยู่
เนี่ยแม่ตายอ่อน
นี่นี่
แล้วพอมันแรงมันเลยตายไปเลย
ถือว่าปิถือว่าข้างบนเนี่ยตายเยอะ
นี่ดูดูดู ปัญหาเหมือนกันก็คือนี่เนี่ยมาดูครับ แม้จะมีรากแล้วอะไรแล้ว ถ้ามันไม่มีระบบน้ำกินนะ ตายเหมือนกันนะ
แต่มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
หน่อชุดสุดท้ายอ่ะ
เออ
หน่อชุดสุดท้ายอ่ะ
แต่มันออกรากอ่ะ
คือน้ำไม่พอ น้ำยังไม่พอพูดง่ายอ่า ลุงกรมลุงกรมก็ได้ข้อมูลเนาะใครสนใจเรื่องของทำกิ่งพันธุ์หรือใครทำกิ่งพันธุ์ไปบ้างแล้ว
มาเลย
แล้วมีปัญหาอุปสรรคหรือมีข้อคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็ปรึกษาลุงสำราญได้นะครับอ้าวลุงสำราญบอกเบอร์หน่อย เรื่องการทำพันธุ์
ศูนย์แปดสี่เก้าสองสามสี่แปดเจ็ดหกเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งสองเก้าห้าเจ็ดห้าสามหก
เออเดี๋ยวขายของสักนิดหนึ่งลุงสำราญปัจจุบันเนี่ยอ่าให้ลุงสำราญพูดเองว่า มีกิ่งพันธุ์ไหมถ้าเกิดใครสนใจจะซื้อเนี่ย
มีถ้าถ้าถ้ากิ่งพันธุ์กิ่งตุ้มแบบนี้ไม่มี
มีจะใส่ถุงแล้ว
อ่ามีแต่ใส่ถุงแล้วที่พร้อมพร้อมที่จะปลูกอ่ะ
อ่า ถ้าเกิดตอนนี้ช่วงนี้มันยังไม่ฝนกันหรอก ยังฝนยังไม่ดีกันหรอก ถ้าใครสนใจเพื่อจะปลูกฝนหน้ากันเนี่ย ฝนที่จะถึงไม่ใช่ฝนหน้า ก็ติดต่อกันไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับ ติดต่อลุงสำราญได้เลยเนาะถ้าเกิดใครอยากจะมาชมเผื่อไม่ไม่ได้ไม่มีใครดูคลิปมาก่อนมาดูที่ไหนครับ ลองบอกสถานที่หน่อย
อยู่ตราดครับ
เตะ
สวนไผ่ลุงกำนันอ่ะจะถ้าจะมาก็ แบบว่า
GPS
GPS มาได้เลย
แต่ยังไงควรจะบอกล่วงหน้า เพราะว่าลุงสำราญไม่ได้ทำอาชีพเดียว
ใช่
ไม่ได้อยู่กับสวนไผ่อย่างเดียวทำปาล์มด้วยทำเอ้ยทำยางด้วยอะไรด้วยเนาะ
วันวันพันกว่าเรื่องอ่ะ
ฟันมาเรื่อง อ่ะโอเคนะครับ ขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ